รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการไปป่ะล่ะกับผมเจ้าชายตำบักหุงเจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์ครับท่านผู้ชมครับ
ผมดร.วินพีรวัฒน์ ลี้วิสิทธิ์พัฒนา
ครับผมโบธวัชชัยพุทธชาวนาครับผมบ้านมุงแคมป์ครับเบอร์โทรติดต่อ 0971909201 ครับ
เรายังอยู่ในบ้านมุงแคมป์อีกมุมหนึ่งที่มันคลาสสิกมากมุมนี้เขาเรียกว่ามุมอะไร
เรียกว่ามุมกระท่อม
กระท่อมกำลังมาแรงช่วงนี้กระท่อม
ใช่
ครับกำลังมาแรง มาโดนกัญชาแซงนำนิดๆแล้วก็ถอยกันไปถอยกันมาคู่แข่งสูสีนะครับ เอาละสำหรับรายการไปปะล่ะทำให้เราเดินทางมาถึงบ้านมุงแคมป์อยู่ที่ตำบล บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนี้นะครับด้วยการสนับสนุนของเขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์ ข้อมูลเชิงลึก ท่านเคยมาบ้านมุงแล้วแต่ท่านยังไม่รู้ว่ามีที่ไหนที่ลึกกว่านี้ที่น่าไป นะครับท่านอาจจะมาแค่กระจุกเดียว
ใช่
วันนี้ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ทนะครับสำหรับที่พักที่หลับที่นอนตั้งแคมป์แคมปิ้งนะครับปิ้งย่างอะไรต่างๆจะนอนแบบไหนก็ได้เซลฟี่ยังไงสวยๆก็ได้นะครับอยู่ที่ เขาค้อตรงแคมป์สนนะครับและก็ลืมเสียไม่ได้ครับอาหารอร่อยบนเขาค้อต้องครัวบ้องเม่งเขาค้อ และร่างกาย firm ฟินทำงาน สบายๆนะครับไม่ได้วิเศษวิโสอะไรแต่ทำให้ร่างกายแล้วกระปรี้กระเปร่าเม็ดเลือดขาวแข็งแรงทำให้สูบฉีดสร้างเม็ดเลือดแดงให้ทั่วร่างกายและก็ฟิตปังด้วยถั่งเช่าเศรษฐีบางบัวทองนะครับ
โอ้โห เฮ้ย
ถั่งเช่าเศรษฐีเนี่ยช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่น นะฮะกระปุกละ 1,200 บาทนะครับ30แคปซูล ซื้อช่วงนี้นะครับ3กระปุกรับไปฟรีอีก2กระปุกซื้อ5กระปุกรับไปฟรีอีก3กระปุกนะฮะ
เกินคุ้มจริงๆ
ครับแคปซูลหนึ่ง500มิลลิกรัมกระปุกหนึ่งมี30แคปซูลนะครับ และทีมงานเรากินทุกคนเนี่ยแม้กระทั่งเจ้าของบ้านมุงแคมป์ก็กิน
ใช่ครับ
กินไปแล้วนะ
ฮะ
ลองกินดูแล้ว
และ จะเข้าไปด่าในยุคน้ำมันแพงจะเข้าไปด่าในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองยังไงแล้วแต่โมโหทะเลาะกับใครก็แล้วแต่ฮะเข้ามาด่าเลยเราไม่โกรธครับมาพูดมาคุยกันใน Facebook ไปปะล่ะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ PAIPALA ไปปะล่ะ
รับฟังทุกปัญหานะแต่ตอบไม่ได้ทุกปัญหา
ครับ แต่ไม่ช่วยแก้ปัญหานะฮะแต่ฟังเฉยๆให้ท่านเป็นที่ระบายแค่นั้นเอง และก็ YouTube ช่องไปปะล่ะ Channel ครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ PAIPALA ไปปะล่ะ จะเก็บบรรยากาศต่างๆที่ ไม่ได้อยู่ในทีวี
เป็นคลิปสั้นๆคลิปหลุด
มาอยู่ใน YouTube ครับ ไม่ต้องดูนานดู5นาทีแค่นี้3นาที5นาทีปั๊บปั๊บปั๊บสนุกสนุกเพราะเดี๋ยวนี้คนไม่ชอบดูนานไง
ๆฮะ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรจบแล้ว นะครับเพราะไม่ชอบดูโฆษณาด้วยนะฮะอ้าวทีนี้เรามาพูดถึงบ้านมุงแคมป์ เราอยู่มาตรงนี้ก็หลายคืนแล้ว และจัดบรรยากาศให้เรามีที่พักที่หลับที่นอนอย่างดีนะฮะสำหรับใครจะจองทัวร์ มาเป็น หมู่คณะจัดงาน ติดต่อได้ที่นี่เลยครับ
ติดต่อได้ที่บ้านมุงแคมป์เลยนะครับ
ครับ
ทักเข้ามาใน inbox ของเพจบ้านมุงแคมป์ก็ได้หรือจะโทรเข้ามาก็ได้เบอร์โทร
ฮะ ครับ
0971909201 ครับผม
ครับ
เราจะสามารถรับลูกค้าได้สำหรับมาเป็นหมู่คณะทัวร์กลุ่มใหญ่ๆเงี้ย
ครับ
แต่ก็ต้องล่วงหน้านะครับต้องมีการเตรียมตัวหน่อย
ได้ประมาณ ใช่ต้องล่วงหน้า
ครับอาหารถ้าคนจองมานอนที่ห้องพักอย่างเงี้ยคืนละเท่าไหร่นะฮะ
890 บาท
ครับ
พร้อมอาหารเช้า
คุณจะกินอาหาร แบบอเมริกัน
ได้
คุณจะกินแบบอาหารพวกสิงคโปร์
ได้
กินอาหารแบบคนจีน
ได้ครับ
ได้หมดครับ ขนมจีนมี ข้าวผัดอเมริกันมีสิงคโปร์สลิงมีนะฮะ แต่ประเทศเหล่านั้นไม่มีขายก็แล้วกันมีขายที่นี่นะฮะได้กินด้วยและแนะนำครับเมนูที่ดีที่สุดขี้ค้างคาวครับมากินฮะอร่อยครับเป็นน้ำพริกขี้ค้างคาว นะครับ
แจ๋วเลยนะเมนูเนี้ย
ครับ
นี่พี่โบ
ครับ
นอกจากห้องพักแล้วไอ้ที่เห็นข้างหลังนี่เขาไว้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นเอาไว้สำหรับให้ลูกค้ากางเต็นท์
กางเต็นท์
ใช่สำหรับที่แบบว่าเต็นท์ของ
อ๋อมีทั้ง indoor และ outdoor เลยนะ
ใช่ถ้าเต็นท์ลูกค้าไม่กันน้ำครับ
อ๋อแก้ปัญหาให้เลยแก้ปัญหาให้เลย
ลงไม่สะดว กลงสนาม
ครับ
เรามี กระท่อมให้
และค่าบริการเท่าไหร่เนี่ยกระท่อม
ตอนนี้โซนกระท่อมเราจัดโปรโมชั่นอยู่ หลังละ400 บาท
400 บาท
ที่เราอยู่นี่นะหลังละ 400
ใช่นอนได้ 2ท่านมีไฟให้มีพัดลมให้ไม่ต้องเสียค่านอนเพิ่มจ่าย400คือได้นอนเลย
นอน
อ๋อ
ได้แค่2ท่าน
ใช่
แต่ว่าเวลานั่งคุยนั่งกินกันเดินมาคุยกัน 3-4 คนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ให้นอนได้แค่2ท่านนะครับ
ถ้าปกติมันจะมีค่านอนท่านละ120 บาทจะอยู่โซนไหนก็แล้วแต่จะมีค่านอนท่านจะคือไม่ต้องเสียค่านอนเลยประหยัดไป200
ครับ ครับ
กว่าบาท
อ๋อ
ประหยัดเลยประหยัดเลย
อันนี้ตีเหมาไปเลยครับโอ้ดีนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เวลาเรานั่งอยู่อย่างนี้นะ
มีไฟใช้ด้วย
เมื่อเช้าผมตื่นขึ้นมาผมก็ดูพระอาทิตย์มันขึ้นทางนี้ ไอ้ตรงข้างหน้าเรานี่เขาเรียกว่า ภูเขาอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาพระรถเมรี
เขาพระรถเมรีนะครับ
ใช่ครับ ข้างในจะเป็นเวิร์งเป็น
เป็นเวิร์ง ครับ เราเคยพูดไว้ตั้งแต่เทปที่แล้ว ที่เรา on air ไป ว่าถ้าใครไม่ดูรายการวันนี้จะไม่เห็นเขา challenge อาหารกัน
ใช่
สำหรับที่นี่เขาเปิดป่ากันเปิดป่าและ
ใช่
challenge อาหารแล้วไปหาอาหารป่ากันด้วยนะ
อืม
เอาอย่างนี้ทีนี้เมื่อมาที่นี่แล้วนะครับกินอาหารอะไรจัดเตรียมที่รู้แล้วว่าจะนอนตรงไหน ทางพี่โบก็จะพาทีมงานเนี่ย เข้าไปดู บรรยากาศกางเต็นท์ข้างในแต่เปิดเฉพาะในรายการเราครั้งแรกเลยนะ
ใช่
ใช่เพราะจุดนี้ไม่มีใครเคยเห็นแน่นอน
อ่ะถ้างั้นท่านผู้ชมครับ เราเข้าไป ดูจุดกางเต็นท์ข้างในแล้วก็ challenge อาหารกันครับ ตรงนี้ ว้าวเดี๋ยวนะผมเห็นแล้ว อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราเดินมาเนี่ยเรา เกิดอะไรครับเนี่ย
เจอหมอก
ตรงนี้ พี่เต๋าครับ
ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
ตรงนี้คือเราเรียกว่าออฟฟิศถ้ำพระรถค่ะ ก็คือเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็เป็นศูนย์บริการนะคะ
เราจะกางเต็นท์ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสปันก็ดึงไม่ไหวเนี่ย จะทำอะไรครับ
ทำข้าวเหนียว ทำหลามเหนียว
นี่ไปทำข้าวหลามใช่ไหม
ค่ะ
ยอดหมอน เจอไหม เจอไหมครับ อันนี้ต้นอะไรครับ เนี่ย
ต้นตาวครับ
เอามาทำอะไร
กินหัวมันได้แบบหัวพร้าวอ่ะ
อ๋อเหรอ
นี่แหละที่เขา หมกเตาหมกเตากันแล้วนี่
คืออันนี้เหรอครับ
แหละต้นนี้แหละ
เราจะกินตรงไหนมันครับเนี่ย
แต่ว่า เนี่ยแถวๆเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ
มันยังไม่มีนะ
ต้องให้ใหญ่กว่านี้ก่อน
ครับ
อันนี้ยังเล็กอยู่
ครับ
นู่น นู่นก็ใช่นะ
ในโขดหินนั่นก็ใช่เหรอ
ครับ
เนี่ยนะ
ครับต้นนี้ก็ใช่
นี่ก็ใช้ต้นเต่า
ต้นตาว
ครับเอาล่ะครับท่านผู้ชมครับเราจะพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาไปปะล่ะ
ไปสิครับไปเที่ยวกัน
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลส Yes. กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่หลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
กลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการไปป่ะล่ะกับผมเจ้าชายตำหงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์ครับ
ผมดร.วินพิรวัตร ลีวิสิทธิ์พัฒนา
ครับผมโบธวัชชัยพุทธชาวนาครับผมบ้านมุงแคมป์ครับ 0971909201 ครับ
หลายๆคนบอกไม่มีที่นั่งกันได้ไงตากแดดดูได้นะฮะ
อ้าว
เพราะด้วยพลังงานที่เราสะสมมาทั้งกลางคืนกลางวันเนี่ยสดชื่นจริงๆนะครับ เอาขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อน
เขาค้อเอเวนเจอร์ทัวร์ทัวร์ดีๆทัวร์เด็ดๆเด็ดทุกทริปทั่วไทยมาติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ
ครับ ครับ
ไร่พาวันเขาค้อรีสอร์ทจัดที่หลับที่นอนสายแคมปิ้งสายปาร์ตี้สายอะไร
ครับ
จัดให้ได้หมดทุกที่ทุกทาง
ฮะ
ครัวม่งเม่งอาหารดีๆเด็ดๆพื้นบ้านพื้นเมืองมีให้ท่านหมดทุกที่ทุกทางนะฮะก็ไปดูนะฮะที่เขาค้อสามแยกตลาดพัฒนา
ครับ ครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีกินแล้วดีกินแล้วคึกกินแล้วคักอย่าไปกักเลยบอกต่อ และอีก2ช่องทางครับติดตามพวกเรานะครับทาง Facebook
Facebook นะฮะพิมพ์ว่า PAIPALA ไปป่ะล่ะเข้ามาด่าเป็นกระโถนได้เลยนะครับเราพร้อมรับฟังนะฮะ
ไปดูภาพบรรยากาศไปเอาไว้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรบ้างใครสนใจก็คลิกแล้วถามเข้ามามีแอดมินคอยตอบ
ครับ ครับกดไลค์กดแชร์ด้วย และอีกช่องทางหนึ่งที่เก็บคลิปหลุดคลิปตกคลิปฮา
YouTube
พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ PAIPALA ไปป่ะล่ะนะฮะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่ง
โอ้โห ที่เราเร่งแบบนี้เพราะมันร้อนจัดนะครับร้อนจนขนลุกนะฮะท่านผู้ชมครับเอาอย่างนี้เราจะกลับเข้าไปที่บรรยากาศที่ลานกลางเต็นท์ตรงนั้นเขาเรียกว่าลานอะไร
ตัวนั้นเขาเรียกว่าเวิ้งพะรด
เวิงพระรถเมลีเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับกินข้าวจากบ้านมุงแคมป์เสร็จแล้วนะฮะกลับเข้าไปดูบรรยากาศกลางเต็นท์ดีกว่า
เวิงพลด ไปเที่ยวกันต่อ
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลส Yes. กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู โปตาลา
不打了，来，车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัมจากปกติราคา 2,490 บาทเอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่เป็นหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจกคัง
900 บาทซื้อ 5 กระปุกรับฟรีทันทีรับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
เสร็จแล้วเราก็กางเต็นท์เรียบร้อย
เรียบร้อย
เมื่อกี้ผม แอบไปดูภารกิจ ฝั่งโน้นคุณกางเต็นท์เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหลุล่วงไปด้วยดีครับแล้วก็เคลียร์ลานเคลียร์ลิ่งพื้นที่แบบสะอาด
ครับ ทีนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ย
ปลอดภัย
ไปดู มหกรรม
การ challenge ไง
Challenge Adventure เขาค้อทัวร์ครั้งนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาจะ challenge กับบ้านมุงแคมป์นะฮะ
ระหว่างบ้านมุงแคมป์
ระหว่างพิษณุโลกกับเพชรบูรณ์ <laughs> นี่
เราเอาแค่บ้านมุงแคมป์แล้วกันกับเขาค้อ Adventure
ถูกต้อง
เขาค้อ Adventure ของคุณเป็นเชฟเป็นอะไรครับเชฟสายไหนครับ
เชฟ สายป่าทรงโจรนะฮะ
เชฟป่าทรงโจร
แล้วก็มีอดีตเชฟที่แบบเคยทำแบบอาหารภัตตาคารด้วย
มาจากครัวมงเมง
ม่งเม่งเลยของแท้นะ
อ๋อมงเมงแม่นึกว่าไม่รับมุกผม <laughs> ครัวมงเมงนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่จะมาชิมด้วย
ถูกต้อง
และเจ้าของไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ท คุณเสียขวัญ
อ้าว เสียขวัญไง
เป็นนักชิม
ถูกต้อง
ดูที่หุ่นช่างเขาสิครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะอย่าลืมนะครับ กติกาของเรานะครับ
ฮะ
อาหาร3อย่าง
ครับ
นะครับจากทั้งสองฝั่ง อาหารฝั่งไหนหมดก่อนท่านถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับ
ถ้าเกิดเขาทำน้อย
ก็นี่ไง น้อยกลัวขออีกก็แสดงว่าไม่หมดถูกไหม
โอเคเอาอย่างนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะ ไป challenge กัน คุณจะแยกไปสายนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
หรือเราจะไปชิมสายนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปสายนู้นหรือแยกกันไป
ผมว่าไปด้วยกันเลยดีกว่าไหม
เอาไปเลย
มันตื่นเต้นอะ
สายโจร
มา
นี่เลยสายโจร
เอานะครับ สวัสดีครับเชฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช
โอ้โห นี่ครับ เช
ฟสายโจรหรือว่าทรงโจร
ฟป่าทรงโจรเชฟป่าทรงโจร
ครับชื่ออะไรฮะ โกเขาค้อเชฟ ป่าทรงโจรนะครับวันนี้มีเมนูอะไรครับ3อย่าง
ก็ มีขี้มูเม่งแกงอ่อม
แกงอ่อมนี่แกงอ่อมสดสด
สดสด สดสด
อ่อมแห้งนะครับ
โอ้โห
สุดยอดมากครับ
เฮ้ยผมยังไม่เคยทานเลยเนี่ย
แล้ว มีอีกเมนูอะไรครับ
ก็นึ่งข้าว
มีเมนูนึ่งข้าว
โอ้โห
แล้วก็มีข้าวหลาม
กระบอกอย่างนี้เลยดูเนี่ย โอ้โหเบิ่ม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 
ผมนึกว่าปืนคก
ผมนึกว่าเขาจะจุดพลุต้อนรับไปป่ะล่ะดิ
เอาเหรอ ผม
<laughs>
นี่หวดนึ่งข้าวเหนียวเหรอครับ สุดยอดมากครับ แล้วข้างล่างนั่นคืออะไรฮะหวดอะไรฮะทำไมมันเล็กจังครับ
อลังการมากครับ
อ๋อข้าวหลามผมนึกว่าเป็นหวด
เนี่ยแหละนี่คือบรรยากาศของเขาค้อ
ครับ
Adventure Tour นะฮะ
แน่นอนครับ
นี่เลยครับ
adventure จริง
เรามาทำอาหารกลางป่าไม่พอครับวันนี้เราจะมีเชลชวนชิมจากไร่ประภาวันนะฮะคุณพิสิทธิ์
ครับ อ๋อคุณพิสิทธิ์
ได้รับเชิญมาจากคุณพิสิทธิ์
เสียขวัญดูหุ่นครับต้องชิมฮะต้องชิมก่อน
เชลชวนชิมครับต้องลองชิมดูก่อน
ต้องเป็นกลางนะครับคุณพิสิทธิ์ต้องเป็นกลางนะฮะ
ยังไม่ได้ ชิมก่อน เราจับที่มุมปากนะครับ
สุดยอดครับดูการชิมของเขานะครับ
ห้ามเป่าด้วยนะครับ ห้ามเป่านะครับ
อร่อยครับเยี่ยม
ได้กลืนไปยังครับเมื่อกี้โอเคครับถ้ากลืนแล้วถือว่าผ่านเอาไว้หนึ่งอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหมดเก็บไปให้พวกเรากินด้วยนะครับเก็บไปให้พวกเรากินด้วยนะครับอย่าเพิ่งชิมเยอะฮะที
เกินแล้วครับ
โอ้โห
นี้ เราจะไปฝั่งนู้นก่อนแล้วเขาจะ
เดี๋ยว เขามีแอบหมกไว้อยู่เขามีแอบหมกไว้อยู่
ทำไม โอ้โอ้โอ้ หม้อข้าวครับครับ ครับ
เขามีแอบหมกไว้อยู่นี่เมื่อกี้ผมได้กินจมูกดันดีอีกดูดิ
มีอะไรครับ ฮะ ว้าว
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดไว้ปิดไว้
เชฟทรงโจรครับอันนี้เมนูอะไรครับ
ดู
ไก่ป่าทอดครับ
แต่การหมักมันเป็นการหมักพิเศษมากนะฮะ
ครับทอดกลางป่าเลยฮะ
ถูกต้อง
ไก่บ้านทอดกลางป่า
ทอด
แล้วก็ในหม้อนี้อะไรครับ
โอ้โห ผมว่าเดาไม่ผิดนะ
ครับ
เหมือนกะเพราเลย
โอ้โห
เฮ้ยแต่มันน่ากินนะ
ครับ
อรรถรสป่าๆเนี่ยท่านผู้ชมครับดูนะฮะเนี่ย
ครับ
เคยไหมตักกะเพราจากไอ้อย่างเงี้ย
ครับ
คุณเคยไหมคุณเอกชนะ
ไม่เคยเป็นครั้งแรกครับ
วันนี้แหละเราจะเคยกันละ
ครับ
เอาอย่างนี้
ครับ
การ challenge จะขาดอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้เราต้องไป ตามมา
มา
เชิญนักชิมมาด้วยครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
เชิญนักชิมมาด้วยนะฮะ
สุดๆวันนี้สุดๆจริงๆ
ตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราจะมาฝั่งของบ้านมุงแคมป์บ้างครับ สวัสดีครับตอนนี้เราทำเมนูอะไรบ้างครับ
แกงป่าค่ะ แล้วก็ไข่
เชฟครับ
หลามไข่หลาม
ผมขอพบผู้นำทีมหน่อย
ผู้นำทีมคนไหนครับ
ผู้นำทีมอยู่ไหนครับ อ๋ออยู่นู่นเนี่ยโอ้โห มาแล้วมาแล้วตัวจริงเสียงจริงนะครับ
พี่โบครับพี่โบ ฮะ
นี่คือบ้านมุงแคมป์นะฝั่งพิษณุโลกนะฮะ
ครับ
อ่ะเรามาดูดิเชฟครับวันนี้เมนูอะไรครับ
ครับเมนูแกงป่าครับแกงป่าผมหาย อ๋อ
เมนูแกงป่า
แกงป่าเสร็จแล้วครับ
แกงป่าเสร็จแล้วถ้างั้นเราก็ไปชิมแกงป่าก่อนดีไหม
เสร็จแล้วนะ นี่
แกงป่านี่เหรอ
ตอนนี้เหลือไข่หลามครับผม
อะไรเนี่ย ไข่หลาม
อันนี้ทำไมมันทรงอะไรครับนี่มันคืออะไร ขอเปิดได้ไหมครับ
มันเป็นข้าวอบ
เปิดผอบกลางป่าเนี่ยกลางป่าเนี่ยเขาห้ามเปิดนะครับ
โอ้ย
แทนที่จะเจอนางโมรากลับไปเจอนางกากีแทนนะฮะ
พี่เอกพี่เอก พี่เอก
ครับ
ในนั้นใบอะไรผมไม่รู้จักอะ
เปิดดูสิครับ
ใบอะไรอะ
ใบอะไรครับ
เป็นใบสนาวครับผม
ใบสะนาว
มันมีประโยชน์ไงบ้างไงใบเนี้ยผมไม่เคยรู้จักเลย
อะไรนะลดเบาหวานได้
ลดเบาหวาน
ลดเบาหวาน แสดงว่ารถคันนี้ไม่ขนน้ำตาลแสดงว่ารถคันนี้ไม่ขนน้ำตาลโอเคนะฮะ
แต่ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ยังชิมไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ชิมแล้วยังนะครับ
ยังครับผมยัง
ยังนะครับเชฟ
ปิดไว้ก่อนครับ
โอเคแล้ว อีกเมนูอยู่ไหนฮะพี่เอกพาไปหน่อย
เมนูนึงแกงป่าครับผม
เชฟเชิญ
เดี๋ยวส่งให้
ทางแม่บ้านนะครับลูกทีม
ลูกทีมนะครับนี่นะครับ
แกงป่าอยู่ไหนครับ แกงป่าอยู่นี่อ้าวเชิญ
เชิญคุณพิสิทธิ์นะครับเชิญนะครับ
เชิญเลยครับมา ไหนดูดิ
ควันขโมงเลย
โอ้โหหอมห่วยเลยอ่ะ
หอมหวน
เอาเลยนึกว่าหอมห่วย
5 บาท 10 บาทก็เอานะ
เลยฮะ โอ้โหดูสิครับมีอะไรบ้างในนี้
มีหมู มีผักชะอม
ครับ
มีกะเพรา
ครับ
มียอดมู มีบวบ
มีบวบ
โอ้มันมีเยอะมากๆเลย
ใบชะพู
ใบชะพูแล้วก็มี ใบมะกรูด
แล้วก็มะเขือพวง มะเขือกรอบ
มะเขือกรอบแล้วมีอะไร
ใบสะนาว
ใบสะนาว
เอาละครับท่านผู้ชมครับเชื่อไหมว่า หมดทั้งสวนน่ะครบหมดเลยอยู่ในนี้นะฮะ
พี่เอก
ที่หาอยู่ได้ในป่าบริเวณนี้
ถ้าเราอยู่นี่สักเดือนแล้วกินในนี่นะผมว่าเราแข็งแรงมากเลยนะ
แค่ปีนเขานี่ยังไม่แข็งแรงพอเหรอ เอามา คุณพิสิทธิ์
tester ครับ
tester ชิมครับ เราจะ challenge ห้ามเป่าห้ามเป่านะ ต่อไปที่ปากนะฮะ เป็นยังไงครับ
นัวครับ
นั่น
เอาละฮะ
โอ้เฮ้ยเมนูน้ำก็พอๆกัน
ได้เลยครับ
เมนู ผัดก็สูสีกัน
ใช่
ลำบากใจไหมครับ tester วันนี้
ผมไม่ลำบากใจครับเพราะ
แต่เรา
เสมอกันได้
เราดูที่อะไร
เรา
ดูที่
อันไหนหมดก่อนก็ถือว่าชนะ
ถ้าเกิดทางนี้ทำน้อยกว่าหมดก่อนก็ชนะไป
ครับ
เสื้อไหนแดงก็ชนะ
ไม่ใช่ แต่ถ้าอย่างนี้นั่นก็เกิดผมบอกว่าผมไม่อิ่มทำต่อ
ถือว่าชนะเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
ถือว่าชนะเหมือนกันเพราะมันอร่อย เอาเราจะไปเมนูที่สองข้ามไปฝั่งของเชฟทรงโจรจากเขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์ครับ
ไป
อะไรครับ ไม่ที่จะให้ชิมตอนนี้ นี่อะไรฮะ แกงอ่อมเอามา
แถวป่านี่แหละครับ
tester ครับ
แถวนี้ ชะอมก็แถวนี้ก็มีปลูกอยู่3-4 ต้นแล้วพอเด็ดๆนี้ก็พอได้
สุดยอดทั้งนั้นคนที่จะบอกได้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรต้องคุณพิสิทธิ์แห่งไร่ประภาวันเขาค้อครับรีสอร์ทนะฮะ
แสดง
ผ่านหรือไม่ผ่าน
ผ่านครับ
ผ่าน
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลส
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，来，车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี